สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเดินสำรวจนะคะบอนสีที่บ้านนะคะ ตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะคะ จนถึงกระถางใหญ่ๆนะคะ ก็คือจากที่แม่จิ๋มสอนคุณผู้ชมไปนั่นแหละนะคะ ว่าใช้สูตรอะไรดินอะไรปลูกนะคะ เรามาอัปเดตกันเนาะว่าตอนนี้เขาโตกันไปถึงไหนแล้ว แล้วก็สวยแค่ไหนนะคะ คุณผู้ชมปลูกต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะต้นอะไรนะคะ หากเราดูแลเอาใจใส่ดีๆนะ เขาจะสวยงามทุกต้นนะคะ ไว้ให้เราได้ชื่นชมแบบนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมก็ทำได้กันทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมต้นไม้สวยๆในสวนเล็กๆของแม่จิ๋มกันค่ะ และก่อนที่จะไปรับชมบอนสีที่สวนเล็กๆของแม่จิ๋มกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินชมบอนสีสวยๆที่สวนแม่จิ๋มกันเลยค่ะ มาชมต้นเล็กๆนะคะ กันก่อนเลยหลังจากที่แม่จิ๋มได้บำรุงนะคะ ที่เขา ใบเขายุบไปนะคะ แล้วก็พักหัวนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ฟื้นฟูจนเขา แทงหลอดออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ต้นแข็งแรงกำลังงามเลยนะคะ นี่มิ่งมงคลนะคะ นี่งากวนอู นี่แม่จิ๋มก็จำไม่ได้ละ เพราะว่าตอนแรกหัวมันยุบๆมันรวมกันหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเท้าพันตานะคะ หลอดแทงออกมาแล้วนะคะ อยู่ที่ดินปลูกด้วยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็อากาศด้วยนะคะ นี่จะเป็นช่วงเช้าค่ะ คุณผู้ชม แดดอ่อนๆนะคะ รำไรแบบนี้แหละบอนสีเขาชอบนะคะ ไม่ชอบแสงแดดจัดนะคะ แล้วช่วงนี้อากาศมันร้อนนะ คุณผู้ชมควรที่จะรดน้ำนะคะ เช้าเย็นเลย ถ้าเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็รดแบบผ่านๆหน่อยนะคะ อย่าใช้แบบน้ำแรงๆ เพราะถ้าแรงไปนี่ก้านหักแน่นอน ควรที่จะหานะคะ ไม้ค้ำแบบเนี้ย ค้ำไว้นิดนึงนะคะ เวลาลมมานี่หักเลยนะคะ ฉีกขาดเนาะ และต้นไหนที่ไม่แข็งแรงนะคะ แม่จิ๋มก็จะทำการอบแบบนี้นะคะ โดยการใช้ แก้วพลาสติกนะคะ คลุมไว้แบบนี้ค่ะ รอให้เขาแข็งแรงก่อนแล้วเราค่อยนำพลาสติกออกแล้วก็เลี้ยงข้างนอกนะคะ นี่ค่ะมีอยู่สองต้น เหมือนอาการเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะ ไปค่ะเดินชมกันต่อเลย อันนี้แม่จิ๋มขยายพันธุ์ค่ะ หางกระเบนดำนะคะนี่ โตเร็วมากๆ กระถางนี้ก็จะเป็นรวยล้นฟ้านะคะ เริ่มที่จะโตแล้วนะคะเนี่ย ตอนแรกแบบมีใบนิดเดียวโผล่ออกมานะคะ หลังจากที่บำรุงแล้วก็เปลี่ยนดินนะคะ ก็เห็นผลเลยค่ะ ไก่สุพรรณนะคะ ลายจุดเป็นสีชมพูหวานแหววเลยนะคะ นี่ก็เลี้ยงแต่ต้นเล็กๆเลยนะคะนี่ หงสุวรรณ หลอดใหม่เห็นลิบๆแล้วค่ะนี่สีเขียวนะคะ เริ่มที่จะโผล่ออกมาแล้ว นี่คือต้นเล็กๆนะคะ ที่แม่จิ๋มได้บำรุงไว้นะคะ และนี่ก็จะเป็นบอนสีต้นเล็กๆนะคะ เลี้ยงนะคะ เริ่มที่จะโตแล้วค่ะ นี่จะเป็นบอนสีต้นเล็กๆนะคะ ที่แม่จิ๋มได้บำรุงนะคะ จนเขาโตแล้วนะคะ เริ่มที่จะพ้นขอบกระถางแล้วค่ะ ตอนแรกนะคะ จะแบบหูเล็กมากๆนะคะ หลังจากที่บำรุงไปค่ะ คุณผู้ชมนี่ก็สามสัปดาห์แล้วนะคะ เริ่มที่จะเห็นผลทันตาเลยนั่นคือเขาแข็งแรงขึ้น ใบนะคะ มีสีสันเนาะอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมมีสีทุกใบเลยแม้กระทั่งต้นเล็กๆเห็นไหมคะ ไก่ทองประเสริฐ หรือมัคควานนี่แหละนะคะแม่จิ๋มก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรกันแน่นะคะนี่ สีสันสวยงามมากนะคะ ตอนแรกตัวเล็กๆนิดเดียวเอง ตัวนี้เริ่มที่จะแข็งแรงแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบอนลูกไม้เหมือนกันนะคะ กระถางนี้นายจันหนวดเขี้ยวนะคะโอ้ยเริ่มที่จะโตมากนะคะตอนแรกเอฟมาเนาะ ต้นเล็กนิดเดียวนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะคะไม่แข็งแรงเลย นี่มาอยู่กับแม่จิ๋มเนาะเขียวงามสีสันสวยสดมากๆเลยค่ะตอนนี้เป็นกอละมีสี่ใบละ การเลี้ยงต้นไม้จะให้เจริญเติบโตงอกงามดีสวยงามนะคะคุณผู้ชมมีหลายปัจจัยค่ะ ปัจจัยแรกนั่นคือดินสำหรับปลูกนะคะควรที่จะมีสารอาหารนะคะให้ครบนะคะ เอ็น พี เค นี่สำคัญมากๆนะคะไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะคะเร่งการเจริญเติบโตค่ะคุณผู้ชมถ้าดินดีปลูกอะไรก็งามนะคะยังได้ผลอยู่นะคะต่อไปค่ะการรดน้ำนะคะบอนสีนะคะเขาชอบน้ำเยอะเราก็ควรที่จะรด น้ำเยอะหน่อยนะคะถ้าขาดน้ำหรือว่าผิวดินแห้งจะทำให้หยุดชะงักการเจริญเติบโตนะคะใบยุบพักหัวแน่นอนค่ะเราก็ควรที่จะให้น้ำตามเหมาะสมถ้าฝนตกนะคะก็ไม่ต้องรดเยอะนะคะถ้าฤดูหนาวนะคะก็ รดน้ำห่างๆหน่อยนะคะถ้าอากาศร้อนเหมือนช่วงนี้นะคะก็รดเช้าเย็นเลยค่ะสังเกตดูผิวหน้าดินอย่าให้แห้งเด็ดขาดนะคะแล้วก็ควรที่จะมีถาดรองนะคะเติมน้ำเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับบอนสีของเรานะคะเขาก็จะโตเร็วเขียวงามใบสดชื่นค่ะต่อไปนะคะการพรวนดินนี่สำคัญมากทุกๆหนึ่งเดือนคุณผู้ชมต้องพรวนดินนะคะเพื่อระบายอากาศเนาะให้รากเขาเดินดีนั่นเองนะคะให้มีโพรงอากาศในดินนะคะจะได้เหมือนกับคนนะคะหายใจสะดวกนะคะไปการให้ปุ๋ยค่ะจำเป็นนะคะอย่างน้อยนะคะทุกๆสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนนะคะควรที่จะให้ปุ๋ยเนาะแต่ถ้าต้องการให้สวยงามนะคะก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้งได้เลยนะคะปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตนะคะก็ เอ็น พี เค นี้แหละนะคะบำรุงใบเนาะฮอร์โมนไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ได้หมดนะคะปุ๋ยคอกมูลวัวถ้าต้องการบำรุงหัวเอ่อมีคุณผู้ชมเข้ามาสอบถามแม่จิมนะว่าบำรุงหัวทำยังไงใช้ปุ๋ยมูลไก่หรือไม่ก็มูลหมูนะคะโหจะกอใหญ่มากก็คือหัวเขาจะใหญ่นั่นเองนะคะถ้าไม่มีนะคะก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะคะและที่สำคัญปัจจัยนี้เลยแสงแดดค่ะคุณผู้ชมเขาต้องการแสงแดดรำไรนะคะเพื่อสังเคราะห์แสงเนาะถ้าไม่โดนแดดนี่ต้นจะแคระแกรนนะคะไม่สวยไม่งามค่ะเพราะฉะนั้นอยู่ที่อุณหภูมิด้วยนะคะแสงแดดด้วยนะคะจำเป็นต่อต้นไม้ทุกชนิดค่ะนี่จะเป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับการบำรุงบอนสีหรือว่าต้นไม้นะคะหลังจากที่เราชมต้นเล็กๆไปแล้วไปเดินชมต้นใหญ่ๆกอใหญ่ๆสวยๆกันเลยค่ะ ว้าวชายชนนะคะ ใบใหญ่มากๆเลยจ้าตอนนี้นะคะกำลังแทงหลอดออกมานะคะ อีกหลอดหนึ่งนะคะเห็นเล็กๆนะคะเนี่ย ปลูกชายชนอย่างไรนะคะให้สวยให้งาม ให้ตัวเร็วใบใหญ่แบบนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นพญาพันวังนะคะแต่โดนนะคะคุณหนอนนะคะกัดไปแต่เจอก่อน นี้หลอดใหม่ก็เพิ่งกลางนะคะ ส่วนมากแม่จิ๋มจะเลี้ยงต้นเล็กๆนะคะแล้วเขาก็จะโตแบบนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะคะคุณผู้ชมกว่าเขาจะโตแบบนี้ หงเหินว้าวใบเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ชมพูอันดามันค่ะ เพชรพันล้านค่ะคุณผู้ชมหมูตอนนี้นะคะมีเพชรทุกใบเลยนะคะ หลอดใหม่ค่ะ เป็นไงคะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าเราจะมีพื้นที่เล็กๆนะคะแต่เราก็สามารถสร้างความสุขไว้ที่บ้านได้นะคะโดยการปลูกต้นไม้สวยๆกันนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมก็ทำได้เช่นกันนะคะวันนี้แม่จิ๋มขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม และก่อนจะจากกันวันนี้นะคะหากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอะไรนะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาคุยมาสอบถามกันได้นะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ